กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตอาการป่วยของลูกสาวคนเก่ง น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะ พร้อมกับอัปเดตข่าวคราวงานของน้องด้วยนะคะ เราไปรับฟังจากแม่อุ้มกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ เพิ่งอาบน้ำ อาบน้ำอุ่น อีหลายพัดอาบอยู่ นั่งกินข้าวอยู่ แต่ว่าได้นอนเต็มที่ เสียงยูกิดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้อยู่ กินข้าวกินยาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่เกสรค่ะ วันนี้ก็หยุดอีกหนึ่งวันนะคะ พักผ่อน พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มีงานเด้อ ผู้ใดอยู่อำเภอนาตาลบ่ได้มีงานเด้อค่ะ ให้อาจารย์บอกว่าเพิ่นบ่ได้คอนเฟิร์ม บ่ได้มีงานซั่น ตอนแรกว่าสิจัดงาน บ่ได้จัดว่าซั่น ก็เลยลงคิวไว้ให้ซื่อๆ ไม่ได้มีงานนะคะ ก็พักอีก 2 วัน พักวันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็ 25 สองงาน ไปลุย 25 ก็น่าจะเสียงดีขึ้น นั่งกินข้าวอยู่ปู๊นค่ะ นั่งกินข้าวอยู่ สวัสดีค่ะ พ่อเปิดนี่ให้แน่ คัดจมูกแห้งว่ะ แย่แล้วอะ เจ้าคัดจมูกป่ะ
บ่ บ่
เจ้าบ่ได้เป็นน้ำหมู่สนะ พ่อใหญ่ตุ่มบ่ รอบนี้บ่คือหมู่ แม่อุ้มน่าจะติด ไม่รู้ใครติดจากใคร สวัสดีนะคะ แต่ว่าดมอันนี้ก็มีกลิ่นอยู่ได้ล่ะ กินข้าวกับนึ่งไก่ ยูกิกินข้าวกับนึ่งไก่ ทำน้ำจิ้มนึ่งไก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่เกสร สวัสดีแม่ละไมค่ะ แม่แม่ สวัสดีแม่จันค่ะ แม่แม่กินข้าวไปค่ะ ตอนแรกเป็นคัดอยู่จมูกนี่ มื้อนี้มาคัดนี่ละ มันคงจะเป็นให้ครบแหละ มันน่าจะ เชื้อก็น่าจะวิ่งทั่วโพรงอากาศ ไม่ว่าเป็นเพราะฝุ่นแน่ๆเลย สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ลูกสาวดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีน้ำมูก มีอาการหวัด แต่เมื่อคืนไม่ไข้แล้วนะคะ ไม่มีไข้แล้ว ทุกคนไม่มีไข้หมดแล้วค่ะ มีแต่อาการหวัด แต่แม่อุ้มคัดจมูกแห้งคือเก่าอยู่ ลูกสาวกำลังกินข้าวเพิ่งตื่นเขาเพิ่งตื่น พ่อกับแม่ตื่นแต่เช้า ตอนแรกว่าทำงานอยู่นาตาลสิออกมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีแล้วนะคะก็พักผ่อน ถึงวันที่24 25ก็ลุยงาน25 26พ่อ26เขามีงานบ่พ่อ พ่อ เขามีงานมื้อใดแน่
คนไทยละครเนอะ
25 28แล้วก็30 31เหรองานเหลือ4งานเองนะคะ ของเดือนนี้เด้อ แล้วก็นอกนั้นเป็นละคร สวัสดีนะคะแม่แม่ สวัสดีนะคะ แม่แม่น่าจะกินข้าวเที่ยง แต่ทางนี้เที่ยงกับเช้าเพิ่งจะผ่านไป อาจจะรำคาญกัน มีน้ำมูกน้องถ่ายละครอีกวันไหนคะน่าจะ26 27 28 29อู้คือถ่ายคักแท้ <laughs> เริ่มจาก26 26เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี้กีฬาดีขึ้นค่ะแต่ว่าอาการหวัดยังมีอยู่ ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสียงฟังดีกว่าเมื่อวานนี้ ให้กินน้ำอุ่นมียาแก้ไอที่แบบเม็ดฟูที่หมอให้มา เขาก็ยังไม่ได้ไอนะแต่ว่าก็กินเหมือนเขาระคายคอ แล้ว เราก็ ยาแก้อักเสบกับยาแก้แพ้กินเฉพาะตอนเช้า ยาฆ่าเชื้อกินเฉพาะตอนเช้าคือยาเขารวมที่ตอนเช้าหมดเลย สวัสดีนะคะพี่ขวัญดาวสวัสดีนะคะ ได้รับของหรือยังคะ สวัสดีนะคะพี่หนึ่งฤทัย ถ้ายังไม่ได้รับทักหาแอดมินนะคะสวัสดีนะคะพี่ธัญลักษณ์ขอบคุณรีวิวกาแฟหลายๆท่านส่งรีวิวส่งคลิป ลงใน Facebook หรือส่งคลิปมาให้ขอบพระคุณนะคะสามารถเอาคลิปลงได้เด้อ รีวิวให้หน่อยนะคะ <laughs> วันนี้แม่อุ้มทากันแดดแล้วก็ทาแป้งฝุ่น ให้เห็นความชัดเจนว่าตรงไหนแม่เห็นห้อยหมดนี่บอกเพราะกล้องสดมากแม่อุ้มใช้กล้องสดแบบ ตรงนี้ที่ฝ้ามันเริ่มออกไปเห็นปะ คือจางก็คือจางจางมาแหวกเข้ามานี่แล้วใจเย็นๆนะคะถ้าใครมีฝ้าสำหรับเซรั่มมะลิจัดโปรโมชั่นอยู่เด้อสวัสดีค่ะพี่บุญยรัตน์สวัสดีนะคะ จัดโปรโมชั่น คู่ละ599ต้องใช้กันแดดด้วยนะคะ
ได้
ท่านได้แล้ว
แต่ว่าเสียงดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี่ได้เกีย เหมือนเสียงใสขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ย มันดีขึ้นเร็วอยู่ดอก เอายังไม่ได้รับ เขาส่งไอ้นั่นให้หรือยังคะ
กินได้สามก็
ส่งหมายเลขไอ้นั่นให้หรือยัง โอ้ เสียงอึ้งใส่ห้องพี่น้อง สวัสดีพี่สุมาลีค่ะ สวัสดีแม่สุมาลี สวัสดีพี่วิภานะคะ ตรง ไม่มีค่ะ ไม่มี
พ่อลองในบอก
สวัสดีพี่หมอแม่มอมค่ะว้ายดัง อย่ารำคาญเสียงเด้อเสียงขึ้นดังค่ะ
บอกยอมเพลง
สวัสดีค่ะ
สุมาลาน
อีสานตอนบนจะมีพายุ25ถึง28จะมีพายุลมฝนจะแรง ช่วงนั้นเฮายังอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะคุณ นุ่มยังไม่ได้กลับบ้านยาวเลยจนถึง เดือนหน้าเลยค่ะ
จำปาด้วยกันเมื่อ ซื้อนมปังกรอบปามันเป็นอาหาร
ลุงว่าที่ป่วยครั้งนี้น่าจะเกิดจากฝุ่น ที่เขาบอก PM PM อ่ะเพราะมันมีอาการเหมือนที่เขาบอกหมดเลย คันตา คันตัวมีผื่นขึ้นตามตัวก่อน แล้วก็แสบจมูกมาก่อนเลย ถ้ามันไปเจอกับเชื้อไวรัสมันก็คือกลายเป็นหวัดใหญ่ ตรวจแล้วนะคะ ไม่มีโควิด ไม่มี เป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ไป คุณหมอไม่ได้ระบุสายพันธุ์ให้ มันจะต้องไปตรวจระบุสายพันธุ์อีกต่างหาก
จะกันงาน
สวัสดีค่ะแม่ดอม สวัสดีนะคะกราบนมัสการพระบุญชูค่ะ ปุ่นแกเพลงใหม่เหรอ แสดงว่าแก
มี
เสียงได้ยินเสียงแกเพลงใหม่แล้ว ยกบอกอยู่2-3 วันถึงจะได้รับของ เขาหัวตาทรงเห็นสิค่ะไม่จังไหน มันติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย ติดบ่ อยู่ไกลๆก็ได้ค่ะนะเขาซ้อมเพลง ให้เดาว่าเพลงอะไร แม่นค่ะพี่เทยา โอ้ยลูกสาวแก่เพลง สวัสดีพี่บัวค่ะ ทันค่ะ ทันพอดี24ไม่มีงาน25สองงาน26ก็ถ่ายละครอีก แล้วก็ไปมีงานอีกที่28แต่เดือนหน้ามีงานเยอะกว่าเดือนนี้นะคะ ไม่ได้ให้คิวละครเยอะ แต่ก็ให้ทุกอาทิตย์แต่ว่า บ่ได้แบบเลี่ยงกันขนาดนี้สินะ เขาแกะเพลงใหม่ ให้ท้ายว่าเพลงอย่างเอา ใครสนใจยังสั่งได้นะคะ เพิ่น ว่าเสียไปขายอยู่กองไทยละครมันไม่ได้เข้าไป มีคนบอกเอาไปให้ จะเอากาแฟไปขายมาสัน กี้ก็บ่กินอะกี้
บ่แซ่บ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกัน เพลงหยังเนาะบัดนี้ สวัสดีนะคะ เราก็จะพักผ่อนค่ะ ออกไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวกลัวเอาบัตรไปติดนะคะ เราก็ต้อง save คนอื่นด้วย ให้มันติดอยู่แค่เนี้ยสามคนพ่อแม่ลูกก่อน ให้มันติดสามคนพ่อแม่ลูกเสร็จ ขนาดเฟิร์สยังแบบดีนะเฟิร์สบ่ได้พ้อเฮาจากมื้อแล้ว แต่ว่าก็พ้อกันกับน้อง จัดโปรอยู่นะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ ยังทักได้เหมือนเดิม ให้ทายว่าเขาเฮ็ดเพลงหยัง เอา อยากกินกาแฟอีกเว้ย มันไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะแม่แม่ อ่ะ รีวิวเรื่องเข้าห้องน้ำหน่อย เข้าห้องน้ำแค่วันละสองครั้งเองแม่อุ้มอะ แต่ว่ายูบี <laughs> เข้าทุกครั้งที่กินแล้วก็ระหว่างมื้อก็จะหาแล้วมื้อหาหกเทื่ออยู่ เพราะว่าตอนนั้นจะสารสกัดที่ทำให้แบบขับเอาของเก่าออกมาเยอะ แต่ตัวนี้คือหนูขอให้เน้นขับน้ำมันอะ ขับไขมันที่อยู่แบบ คือออกให้ออก อันนี้ให้ออก feel psyllium husk เนี่ย ที่เวลาเขานิยมกินกันคือไซเลียมใช่ไหม ที่มันไม่รู้มีบางแบรนด์ที่เขาทำออกมา เคยซื้อมากิน มันก็จะออกแบบรวดเดียวอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีนะคะ โอ้ยทรมานเสียง วัดกดกาเพลงเน้นๆจบเพลงแฟนหน้าเวทีเฮตึมมันมาก <laughs> เพลงคุณแม่ดาวเรื่องเขา อันนี้นะคะ เห็นซองกาแฟก็อยากกินอีกแล้ว เป็นคนที่ติดกาแฟก็จริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยากกินบ่อยขนาดนี้ อยากกินอีกแล้ว เดี๋ยวจะขอจัดช่วงบ่ายอีกนะคะ เป็นสองซอง สวัสดีนะคะ แม่ยาย สวัสดีแม่แสงเทียนค่ะ ใครได้ชิมแล้วรีวิวให้หน่อยนะคะ ตัวนี้ได้ผิวได้กระดูกได้ข้อต่อต่างๆด้วยนะคะ ได้สุขภาพ ขับไขมันเก่าบล็อกไขมันใหม่นะคะ กินตั้งแต่ให้จ่อยก็คือต้องควบคุมอาหารนำแน่ แต่ว่าถ้าอยากกินแล้วไม่รู้สึกผิด ไม่อยากผอมมากเกินไป แค่อยากเอาที่มันแบบช่วยระบบเผาผลาญเอาไขมันเก่าออก ไม่ต้องแบบผอมแบบเวอร์วัง ก็คือกินแค่วันละซองพอนะคะ แต่ถ้าอยากผอมแนะนำสอง เช้ากับเนี่ย ก่อนจะกิน ก่อนจะบ่าย แล้วตอนเย็นจะไม่หิวข้าว ถ้ากินช่วงบ่ายได้ ตอนเย็นจะไม่หิวข้าว ก็จะได้ความสดชื่น สมมตินั่งอยู่ออฟฟิศ สบู่ใช้ดีมาก ขอบคุณนะคะแม่ยาย โปรโมชั่นอยู่เด้อ ก้อนละ 100 ค่ะ ก้อนละ 100 บาท ได้ฟังเพลงไปด้วย อันนี้ก็5แท่ง5สี499นะคะ5แท่ง5สี499นะคะใครอยากจัดเป็นของฝาก ใครอยากตุนก็ตุนได้นะคะอุ้มรักลิปสติกหรือว่าอุ้มรัก สบู่ ใช้ดีค่ะแม่อุ้มก็ใช้อยู่ มันจะค่อยๆจางอันนี้วันนี้ ไม่ได้มีแค่กันแดดกับแป้งฝุ่น ที่เป็นสีเนื้อ แต่เป็นสีเนื้อที่ไม่ใช่แป้งฝุ่นที่ ผสมรองพื้นนะคะคือให้เห็นชัดเจนให้เห็นผิวที่ชัดเจนว่าตรงไหนยังเหลือคือเหลือตรงนี้นะกะแม่อุ้มนะ นี่ฝ้าตรงนี้กะลึกๆที่มีฝ้าตรงนี้คือมันแวกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมคะนี่คือผิวจริง แต่ตรงไหนใสก็คือใสไปเลย ถ้าหน้าใสตรงนี้จะเงาไม่ใช่หน้ามันนะหน้ามัน คนหน้าใสกับคนหน้ามันนี่มันเงาต่างสถานที่กันต่างที่กันถ้าหน้ามันมันจะเงาตรงนี้เยิ้มตรงนี้นี่คือคนหน้ามันเนี่ยตรงนี้จะเยิ้ม รูปออกมาจะติดนี่คือคนหน้ามันผิวมันแต่ถ้าคนหน้าใสมันจะเงาตรงนี้เงาส่วนที่ตกกระทบแสง เงาส่วนที่ตกกระทบแสงอันนี้หน้าหลานชายสิวหาย แนะนำถ้าเขาอยากหายแล้วก็รักษาแบคทีเรียต่อเนื่องให้ใช้เซรั่มตัวนี้ด้วยนะคะแม่ ใช้เซรั่มตัวนี้นะ แล้วถ้าสิวหายแล้วออกข้างนอกให้น้องใช้กันแดดด้วยเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำเด้อกันแดดสำคัญทำไมแม่อุ้มถึงมีฝ้ากระ เพราะไม่สนใจทากันแดดในช่วงที่เป็นวัยรุ่น ในช่วงที่ทำงานกลางแจ้งหนักๆไม่ได้สนใจเลยจะขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดก็ไม่เคยมีกันแดดเพราะเขาไม่มีเงินแต่กี้บอกง่ายๆเขาไม่มีเงินมักดูแลผิวอยู่เด้แต่ว่าจะมาซื้อกันแดดอีกมันก็ไม่ไหวหาเงินซื้อครีมก็ไม่ไหวมันก็ ต้องเอาไปจุนเจืออย่างอื่นเมื่อก่อนก็คือใช้ครีมก็คือใช้ครีมไม่รู้จักคำว่ากันแดด คือตากแดดมาก็แบบ มันก็ออกได้ไวนะสมัยเป็นเด็กน้อยเด็กสาวมันสะสมนะคะให้เขาใช้เด้อเด็กๆใช้เซรั่มสบู่แล้วก็กันแดดแต่ถ้าสิวอักเสบเยอะ งดกันแดดไปก่อนให้สิวหายแล้ว มีแต่รอยดำตัวนี้รักษารอยด่างดำ
มีบานเนื้อ
รักษารอยด่างดำที่เกิดจากสิวรักษาฝ้ากระจุดด่างดำทุกอย่างนะคะรอยดำที่เกิดจากสิวนี่หายทาเลย3 วันจางลงเลยค่ะตอนนี้ ไม่มีสารสกัดอันตรายนะคะเด็กๆใช้ได้วัยรุ่นใช้ได้เด้อใช้ได้นะคะน้องยูก็ใช้อยู่จุดด่างดำหายเร็วมาก ที่พาไปเลเซอร์วันนี้ก็พาไปเลเซอร์รอยเล็บ นอนหลักหยุ่มหนาอย่าขวางก็เด็กหน่อยจะไปใส่ถุงมือก็เบบีถ้าลกบ่ ถ้าเล็บเขายาวหรือเล็บเขาคมอ่ะเขานอนเขาหลับไม่รู้ตัวเขาจะหยุมหน้าตัวเอง เขาก็ไม่รู้ตัวนะว่าเขาทำเขาบอก ต้องเอา เมื่อก่อนแม่แวบเข้าห้องเขาบ่อยบางครั้งเพียแม่อุ้มก็แวบเข้าห้องเขาบ่อยไม่ได้เขานอนดิ้นจะตกเตียงคอห้อยอยู่ก็มีน่ากลัวบางครั้งกลัวลูกตกแบบ เราจะต้องแบบหลับไม่ดีขอบคุณค่ะพี่วิมลสั่งได้เลยค่ะทักหาแอดมินได้เลยนะ จัดโปรอยู่นะคะ ยังโปรเหมือนเดิม290 บาท 3 กระสอบแบบนี้สบู่ก็เล็กยังใช้ไม่หมดเลยเช็ด ตัวเอากลัวแผลโดนน้ำ <laughs> ล้างหน้าค่ะคุณตาบอก ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ตั้งแต่5 ขวบขึ้นไปสบู่สามารถใช้ได้นะคะ แต่เซรั่มน่ะขอใช้ในวัยรุ่นนะคะ10 ขวบขึ้นไปเซรั่มกันแดดใช้ได้นะคะ
เหล้านะเดียวกัน
สบู่นี้คือใช้ได้ตั้งแต่เด็ก5 ขวบเลยนะคะ สามารถดับกลิ่นตัวได้ด้วย ใครเด็กที่มีเด็กหน่อยที่ไม่กินสมๆจักระแลดำๆเนี่ยเอาพอกไว้นะคะมันจะดีขึ้นพวก ข้อพับข้อศอก อะไรที่มันดำๆฟอกๆแล้วก็พักไว้สักครู่แล้วค่อยล้างออกนะคะแล้วไปดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง สำหรับหน้าก็คือ อย่าล้างแรงอย่าถูหน้าแรงนะคะอย่าถูหน้าแรงอย่าทำหน้าแรงๆ ไม่ใช่ว่าทำหน้าแรงๆแล้วจะทำให้หน้าเราขาวขึ้นไม่อันนั้นเป็นความรู้ที่ผิดเด้อ ล้างด้วยความเบาๆแต่ว่าตีฟองให้มันได้เยอะๆแล้วเอาฟองมันมาถูถูถู
เป็นยังไง
หนูดังอัดอยู่ค่ะบอกมัน หนูมีอาการดังอัดอยู่ห้า เวลาดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่า มันก็คัดจมูกเนาะหวัดเนาะหวัดก็ใช้เวลาดีขึ้นภายใน3 มื้อ ต้องใช้เวลาถึง3 วันแต่ว่า1 สัปดาห์นี่คือจะหายขาด แต่ว่าถ้าใครเป็นเดือนไม่ยอมหาหมอนี่คือมันก็จะลากยาว ว่าเป็นอย่างลูก
พบรักแรกเจอที่บึงพลา
อีหลาก็เพิ่งไข่กันหนักเมื่อวานนี่เนาะ
แรกเจอก็แอบรักเขา
อย่าเฝ้าใส่เสียงแม่ว่า ดีขึ้นแล้วค่ะบ่ไข่แล้ว3 กระสอบแบบนี้นะคะจุกๆแบบนี้ได้ซองใหญ่ น้ำหนัก70 กิโลขึ้นถ้าอยากลดเร็วๆขอ2 ซองนะคะ70 กิโลถอย ก็คือซองเดียวก็พอแต่ว่าถ้าอยากลดก็สามารถได้2ไม่มีใจสั่นไม่มีโยโย่เลิกกินก็ไม่โยโย่นะคะใครบอกอุ๊ยเบื่อแล้วไม่กินกาแฟแล้ว ก็ไม่โยโย่ค่ะ ไม่มีโยโย่นะคะตอนนี้เราไม่มีสารที่แบบจะทำให้โยโย่ช่วยลดที่เรากินเค็มกิน เฮามือนึงเขากินเกลือหลายส่ำใด รับไปพิจารณาหน่อยนะคะเพราะว่า เขาช่วยได้ถ้าไม่อยากเป็นโรคไต ต้องหาตัวช่วยอีหลานบ้านในเซาดีอย่าเฝ้า บืนแก่เพ่งแล้ว ยูกิแต่งของเอาไว้ว่าสิเอาไปกองละคร ทั้งอันกาแฟทั้งลิปสติกเขาเจ้าบอกว่าเอามาเอามาเอามาให้แน่มา เขาเจ้าก็ขายขนมเหมือนกันได้ดารายูกิก็ซื้อขนมมาไปกองแล้วก็มันก็ได้ขนมว่าผู้ใดขายพี่ใดผู้ขายนะดารา เอาขนมไปขายแต่กาแฟมันจะมีของพ่อวิทย์ที่ขาย กาแฟผัก